สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ F1Newbie วันนี้เราจะมาพูดกันถึง Pole Position คำมันดูคุ้นๆ ใช่ไหมล่ะครับ ก็เพราะว่าจากคลิปที่แล้วที่เราได้อธิบายเรื่อง Qualify ไป เราได้มีการพูดถึง Pole Position ด้วย วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับคำว่า Pole Position คืออะไร คำว่า Pole Position คือการได้ออกสตาร์ทในตำแหน่งที่ 1 เรียกได้ว่าเป็นจุดที่ออกตัวได้ดีที่สุดในกริด คนที่จะได้ตำแหน่งนี้ก็คือนักแข่งที่ทำเวลาต่อรอบได้เร็วที่สุดในวันเสาร์คือรอบ Qualify ที่ 3 แล้วทำไมถึงสำคัญ ก็เพราะว่าในการแข่งขัน F1 การแซงไม่ใช่เรื่องง่าย ใครที่อยู่หน้าเนี่ยก็มีโอกาสจะชนะสูงกว่า แถมบางสนามอย่างเช่นที่ Monaco คือถ้าได้ Pole Position เนี่ยก็แทบจะชนะเลยก็มี นักแข่งหลายคนที่ได้ Pole Position เนี่ยดีใจซะยิ่งกว่าได้ขึ้นโพเดียมอีก เพราะมันแสดงถึงฝีมือแบบล้วนๆเลยถ้าอยากรู้เรื่อง F1 แบบเข้าใจง่ายแบบนี้อีก กดติดตาม F1Newbie ไว้เลย เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย